หลังจากมื้อนั้นถึงฮอดมื้อนี้นะครับก็ขุดไปหลายเติบนะครับพี่น้อง นกไม้บ่าวไก่เลี้ยงไว้นะครับ นกเซียนทาครับ มารับชมได้เลยครับ ครับผม สวัสดีครับ เซียนรักนกเขาใหญ่อาจารย์ทุกๆท่านนะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ ครับผมบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ นี่ครับนกโตที่บ่าวไก่ ให้พี่น้องเบิงมือนั่นนะครับนกเซียนทะ ที่บ่าวไก่เอามา ให้พี่น้องเบิงว่าเฮ็ดจังใดให้มันคุ้นเร็ว จากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้นะครับก็อยู่ในระหว่างอาทิตย์กว่าๆถึง2อาทิตย์นี่ล่ะมั้งครับบ่าวไก่ก็บ่ได้จำมื้อเนาะครับ ก็บ่น่าจะดนครับเริ่มแล้วครับ เริ่มคุ้นแล้วเด้ครับพี่น้องครับ ออกมากินเหยื่อเองบ่าวไก่ก็เอาเหยื่อออกมาอ้อยนี่ก็ตุ้มเก่ามันนะครับเสือกก็แข้งขาขาอยู่ครับ เสือกก็ยังคาขาอยู่ บ่าวไก่ก็อยู่นี่ล่ะครับนั่งเล่นนำเพิ่นก็เที่ยวเข้าเที่ยวออก จักหน่อยก็เข้ามาจักหน่อยก็ออก นะครับ นกไม้นะครับนกไม้นกเซียนทะที่บ่าวไก่ แนะนำพี่น้องมื้อน่ะนะครับเฮ็ดวิธีใด นกจังจะคุ้นเร็วเฮ็ดวิธีใด นกจัง จะหัดเป็นต่อได้ดี ในเมื่อมันบ่ย้านเฮาแล้ว มันก็ต้องคุ้นกับเฮา มันก็ต้องเล่นเฮามันก็ต้องขันให้เฮาฟังนะครับสักมื้อหนึ่งจักหน่อยก็ออกมาอีกเด้พี่น้องนั่นออกมาแล้วเห็นบ่ครับ ออกมาเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่นี่ล่ะครับ อยู่นำบ่าวไก่นี่บ่น่าสิเกิน2อาทิตย์นะบ่าวไก่ว่า คันบ่าวไก่จำบ่ผิดเด้อครับพี่น้อง อันนี้นกเซียนทะนะครับ นกเซียนทะเพิ่นต่อมาได้เพิ่นว่าเป็นนก คารมดีเสียงดีเพิ่นว่า บ่าวไก่ก็บ่ได้ยินเสียงมันจักเทื่อดอกครับมันทันได้ขัน เป็นไงครับ หากินเงียบบ่ครับ ครับย่างไปย่างมา อยู่ตารางเถียงนี่แหละครับบ่าวไก่ก็ออกมาก็เล่นนำเพิ่น เซาดึงขาเลยเด้ครับพี่น้อง เซาดึงเสือกดึงหยังแล้ว ยามเป็ดไก่เขามาวนเพิ่นเพิ่นก็ย่างเข้าคอกเองนะครับถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่าวไก่ก็เอาเหยื่อออกมาอ้อยนี่แหละครับเอาอาหารตลาดเฮานี่แหละครับ ง่ายๆ เอาอาหารตลาดให้เพิ่นกิน ได้ข้าวใหม่ข้าวดอใหม่แหน่บ่าวไก่ก็เฮ็ดข้าวให้กิน ขัดค่ายให้กินอย่างดีปานไก่ตีพุ่นล่ะครับ เฮ็ดนำเพิ่น พุ่นครับเป็ดใหญ่มา เพิ่นก็ตื่นจักหน่อยเพิ่นก็ย่างเข้าคอกเอง ดิ้นก็ธรรมดาครับพี่น้อง ของนกใหม่เนาะครับ นั่น มันก็อยู่จั่งซี้แหล้วครับนำบ่าวไก่ บ่าวไก่ก็อยู่ใกล้ๆนั่นเด้ครับนี่บ่แม่นว่าอยู่ไกลเด้นี่ บ่าวไก่ก็นอนเล่นอยู่อู่นี่ล่ะครับ นั่นไก่มาก็เข้าคอกเองนั่นมันก็เข้าไปเลยครับพี่น้องเข้าไปแล้วนี่ ตื่นไก่ย่านไก่กับเขา อันนี้ปิดมานี่ ปิดออกมานี่ นี่เสือกมันครับเสือกเพิ่นบ่าวไก่ก็ยังลามไว้อยู่ อยู่นำบ่าวไก่ได้ ประมาณ2 อาทิตย์เด้เนาะ บ่ถึงซ้ำบ่จักพี่น้อง ให้พี่น้องมือใหม่ หรืออาจารย์หรือเซียน ท่านใดที่รักนกเขาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับอยากให้นกคุ้นเร็ว อยากให้มันเชื่อง ยามเฮาไปต่อยามเฮาไปเล่นไปหามันจังบ่ได้ดิ้นแฮงครับยามเอาขึ้นต่อขึ้นหยังบ่ดิ้นบ่หยังก็เป็นตาเลี้ยงเด้ครับแบบ เช้าก็บินแลงก็บินค่ำก็บินเฮาไปเข้าใกล้ก็ยังบินเนี่ยมันบ่เป็นตาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผมก็มาเฮ็ดให้เซียนทะเพิ่นนั่นล่ะครับ ก็ว่ามันเป็นแล้ว มันเริ่มขันเริ่มหยังมันคุ้นแล้วเพิ่นก็สิเอาไปดูแลนะครับ ไปดูแลไปเพาะเลี้ยงของเพิ่นเองบ่าวไก่ก็สิได้หาไปอีกพาบักอ่างไป หาต่อ เล่นนำหมู่นี้พอได้ย่อตุ่มเนาะครับ จับก็ได้เด้พี่น้อง จับเบิ่งก็ได้ มันก็เริ่มคุ้นกับบ่าวไก่แน่แล้วล่ะครับ กุ๊กกู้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  บ่าวไก่ก็หัดเพิ่น ฮ้องให้เพิ่นคุ้นเฮาให้เพิ่นรู้จัก จักหน่อยเพิ่นก็ออกมา ย่างลบออกลบเข้าอยู่นี่ล่ะครับหมอนี่ ออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง ลบออกลบเข้าอยู่นี่นะมัน ย่างเล่นไปแล้วก็ย่างเล่นมาครับผม มันก็กำลังจะคุ้นแล้วเด้ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่นี่เด้ครับ เสียงบักอ่างดอกครับนั่น ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปเล่นอยู่นี่แหล้วครับ เดี๋ยวก็เข้าคอกเอง หาช่องทางเข้าเด้พี่น้อง นั่น เข้าดีกว่า ปลอดภัยดีเพิ่นว่า คันเป็ดไก่มา มันก็เข้าไป คันเป็ดไก่หนีเพิ่นก็ออกมา บ่าวไก่ก็นอนเล่นนำเพิ่นอยู่นี่แหล้วครับ นี่แหละครับ ผลงานหลังจากที่บ่าวไก่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดวิธีใดให้มันคุ้นเร็วเนาะครับ บ่าวไก่บ่ได้ตั๋วพี่น้องเด้ครับ ก็ย้อนบ่าวไก่ได้นกแต่กี้ล่ะครับ แต่คราวยังน้อยก็เล่นนำเพิ่น เล่นไปเล่นมาก็คุ้น บัดใดแท้เฮาเล่นนำเพิ่นดู เฮาบ่เฮ็ดบ่ตีบ่ฆ่าเพิ่น เพิ่นก็คุ้นนำเฮาเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องลองเบิ่งเด้อครับ ลองเฮ็ดคือบ่าวไก่ สูตรบ่าวไก่ บ่าวไก่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ คันผู้ใดมักต่อดินเอาใส่เชือก มันก็สิบ่ดิ้นแฮงนะครับ ธรรมดานก น่ะ เริ่มคุ้นแล้วเด้ครับ เล่นขนเล่นหยัง เริ่มคุ้นไปนำแล้วครับ ย่างออกมาเด้บาดนี้ ย่างออกมา น่ะ เห็นบ่ครับ ออกมาล่ะ ออกมาก็มาแอคชั่น เป็นพรีเซนเตอร์อยู่นี่แหล้วครับ หมอนี่ แต่บ่าวไก่บ่ทันได้ฮู้ดอกครับ ว่าเป็นเสียงแนวใด สิเสียงดีหรือเสียงบ่ดี นั่น ห้าวเสยเด้ครับพี่น้อง ตัวเก่าเด้ครับตัวนี้ ตัวเซียนทะนั่นล่ะ บ่าวไก่บ่ได้เอาตัวอื่นมาแกมมาปนตั๋วพี่ตั๋วน้องเด้ครับ มันก็หาวออกมาก็บินก็เล่นของเพิ่น จักหน่อยก็ได้ยินเสียงขัน ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่เรื่องขันดีบ่ดี เรื่องขันม่วนบ่ม่วน บ่าวไก่บ่ฮู้ เพราะว่าบ่าวไก่บ่ได้ไปต่อ บ่าวไก่บ่เห็นเสียง บ่ได้ยินเสียงขันเพิ่นนะครับ หน้าที่ของบ่าวไก่คือว่ามาเฮ็ดให้มันคุ้นให้เพิ่น แล้วก็ให้มันสมบูรณ์ ให้มันกินเหยื่อ ให้มันหัดกินเหยื่อนำคน ให้มันคุ้น เพิ่นว่าซั่น นอกเหนือจากนั้นไป เพิ่นก็สิไปดูแลเองของเพิ่นนะครับ สำหรับนกตัวนี้นะครับ สำหรับนกของบ่าวไก่นะครับ บักอ่าง มันเป็นนกเจ้าของเพิ่นมาเปลี่ยนเอานกของบ่าวไก่ครับ จั่งว่าบักอ่างมันบ่คุ้นจักเทื่อ นกอันเซียนทางอื่นเพิ่นมาเห็นนกต่อของบ่าวไก่ นกต่อของบ่าวไก่มันเป็นนกสองกุกนะครับ เป็นนกต่อสองกุก เพิ่นอยากได้นกสองกุก เพิ่นก็เลยเอาบักอ่างมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเอา ผมก็เลยให้เพิ่นเปลี่ยนเอา แต่ว่าบักอ่างมันบ่ได้อยู่นำผมมาตลอด มันก็เลยเป็นนกดื้อแหน่ แต่ว่ามันดื้อครับบักอ่าง เป็นนกดื้อ เป็นนกขี้โกง ออกมา น่ะเที่ยวออกเที่ยวเข้าอยู่นี่แหล้วครับเบิดมื้อ ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้องบักนั้นมาวนเด้อเพิ่นก็ลอยเข้ากรงเด้อบาดนี้ นั่น เป็ดใหญ่ตัวนั้นมาใกล้มันก็ลอยเข้ากรง คอมเมนต์บอกบ่าวไก่แหน่เด้อครับว่ามันสิเป็นนกเสียงแนวใด เป็นนกคารมบ่นกตัวนี้แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเซียนทาว่าเป็นนกคารมดีเด้อครับขันเสียงม่วน แต่ว่าผมเบิ่งสร้อยคอมันผมว่าอย่าว่าอยากห่างอยู่นั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสร้อยอ้อมคอเพิ่นก็อยากเม็ดอยากห่างเนาะครับ น่ะย้านเป็ดก็เข้าคอกอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้องผม เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่นี่แหล้วมันจักสิตั้งชื่อว่าหยังแนวตั้งชื่อบ่ได้ดอกครับของเพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิไปตั้งชื่อมันเอาเอง บ่าวไก่ก็มีหน้าที่เฮ็ดให้คุ้นให้เลี้ยงไว้ให้เบิ่ง เรื่องเป็นต่อหรือว่าบ่เป็นต่อ ก็แล้วแต่เพิ่นจะไปหัดอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าบ่าวไก่คือว่าเฮ็ดให้คุ้นให้ผมแหน่ เป็นนกใหม่เลี้ยงให้ผมแหน่ซะก่อนผมว่าได้มีเวลาบ่าวทะว่าครับ เลี้ยงให้มันคุ้นผมแหน่ ก็สิพุ่นล่ะครับเลี้ยงคุ้นก็จนได้ยินเสียงพุ่นละอยู่นำบ่าวไก่ก็ได้ ยินเสียงว่ามันขันคุ้นขันดีขันโยนขันจั่งใดก็จั่งท่าฟังเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับว่า มันจะเสียงดีบ่นกตัวนี้คือเซียนทะเพิ่นว่าบ่มันจะเป็นต่อให้เฮาบ่ เบิ่งกันยาวๆนะครับสำหรับนกตัวนี้ นี่ครับจักหน่อยก็ออกมาอีกเด้ครับพี่น้อง มันก็อยู่จั่งซี้แหละอยู่กับบ่าวไก่อยู่จั่งซี้ล่ะครับ นกบ่าวไก่ก็มีหลายตัวอยู่ครับ นก ก็ขังรวมกันไว้2ตัวนกทั้งเบิดมีนก5ตัวครับสำหรับนกเขาของบ่าวไก่ กับฝีมือบักอ่างล่ะครับฝีมือบักอ่างต่อมาได้ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นหยังดอกครับนกปีนี้นกได้วังสิดำนาครับนกลงดำนาหั่น ดำนาแล้วก็มีตัวหนึ่ง2ตัวนี่ครับดำนาแล้วก็มี2ตัว เป็นไงตื่นกล้องบ่ บ่ตื่นครับพี่น้องเศร้าตื่นแล้วดิ เศร้าตื่นกล้องแล้วเล่นกับบ่าวไก่ได้แล้วนกตัวนี้ ออกมา ออกมาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งได้เร็ว ตัวใหญ่ครับนกตัวนี้ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้เนาะครับฝากอาจารย์ เซียนต่อนกทั้งหลาย ฝากรุ่นอาจารย์รุ่นใหญ่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นละ ที่ปู่ย่าเฮาเพิ่นเลี้ยงเพิ่นต่อมา บ่าวไก่บ่ได้ลบหลู่ความรู้ของเพิ่นนะครับ ความรู้ของเพิ่นถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ที่สุดสำหรับบ่าวไก่บ่าวไก่ก็ได้จื่อได้จำเพิ่นมา บ่าวไก่ก็ได้ศึกษาความรู้ หลายๆจากอาจารย์หลายๆท่านบ่าวไก่ก็มาหัดมาเลี้ยงมาเฮ็ดเองนะครับเฮาก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนำเรียนรู้กับเพิ่นนำนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อครับบ่าวไก่ผู้แหล่ๆดำๆนี่แหละครับมีหยังดีๆมีหยังเป็นตาเบิงบ่าวไก่ก็จะให้พี่ให้น้องเฮาเบิงบ่าวไก่ก็จะให้พี่ให้น้องเฮาเอาสูตรนั่นสูตรนี้ไปลองเบิงเทื่อมันดีเทื่อมันเป็นผลกับพี่กับน้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับสวัสดีครับ